นึกถึงสถานการณ์ที่สื่อมวลชนควรเป็นกระบอกเสียงของประชาชน แต่กลับต้องเดินสายระวังทุกก้าว กลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงชาติ นั่นแหละคือดราม่าที่กำลังเกิดขึ้นในฮ่องกงวันนี้ แต่ให้รอให้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ก่อน เพราะมันอาจทำให้คุณคิดหนักกว่าที่คิดว่าจะเป็นไปได้มาดูกันว่าดัชนีเสรีภาพสื่อของฮ่องกงยังคงอยู่ในระดับต่ำลึกแม้ว่าจะมีสัญญาณดีขึ้นเล็กน้อยจากจุดต่ำสุดในประวัติศาสตร์ แต่จริงๆ แล้วมันสะท้อนถึงความยืดหยุ่นของนักข่าวมากกว่าการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมสื่อจริงๆ จากข่าวปะ ประชาไท ภาพจากเทเลม HKFP สมาคมผู้สื่อข่าวฮ่องกงหรือที่เรียกสั้นๆว่า HKJ ได้เผยแพร่รายงานล่าสุดเกี่ยวกับดัชนีเสรีภาพสื่อ ซึ่งครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่มิถุนายน 2567 ไปจนถึงกันยายน 2568 โดยสอบถามความเห็นจากนักข่าวทั้งสิ้น 220 คน ผลสรุปชี้ชัดว่าเสรีภาพสื่อในฮ่องกงในช่วงปีที่ผ่านมาได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 28.9 จากคะแนนเต็ม 100 ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นมาจากจุดต่ำสุดในประวัติการณ์เล็กน้อย แต่ยังคงอยู่ในระดับต่ำมากจนถึงขีดสุด ตามมุมมองของสมาคมนี้เอง แต่ที่นี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป สมาคมกล่าวว่าคะแนนที่เพิ่มขึ้นนี้ไม่ได้หมายถึงการพัฒนาที่แท้จริงในภูมิทัศน์เสรีภาพสื่อของฮ่องกงเลยสักนิด มันแค่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและความเข้มแข็งของนักข่าวในการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ เท่านั้น หากใครสงสัยว่า ปรับตัว หมายถึงอะไรลองนึกภาพนักข่าวที่ต้องเรียนรู้กฎหมายใหม่ๆอย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงการรายงานข่าว หรืออ้างคำพูดที่อาจเสี่ยงกับการถูกตีความว่าเป็นการท้าทายอำนาจ เช่นการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาลอย่างระมัดระวังที่สุด ลองย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์กันสักเล็กน้อยเพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้นดัชนีเสรีภาพสื่อฮ่องกงเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2562 ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่ฮ่องกงเกิดการประท้วงครั้งใหญ่ต่อต้านกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนและเรียกร้องเสรีภาพทางการเมืองมากขึ้น จากนั้นทางการจีนก็ออกกฎหมายความมั่นคงเพื่อใช้กับฮ่องกงทำให้สภาพการยิ่งซับซ้อนคะแนนต่ำสุดในประวัติการณ์อยู่ที่ 25 คะแนน ซึ่งบันทึกได้ในปี 2567 พร้อมๆ กับที่ฮ่องกงประกาศกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ของตัวเองที่เรียกว่า กฎหมายรักษาความมั่นคงของชาติ หรือเรียกสั้นๆว่ามาตรา 23 ซึ่งซ้อนทับกับกฎหมายของจีนแผ่นดินใหญ่ HKJ อธิบายว่าความก้าวหน้าครั้งนี้เกิดจากการที่นักข่าวต้องหาช่องทางใหม่ๆในการทำงาน แม้จะอยู่ในสภาพที่เสรีภาพถูกจำกัดอย่างหนัก เช่นการหาวิธีรายงานข่าว ที่ไม่เข้าข่ายการถูกมองว่าเป็นการคุกคามระบบ HKJ เชื่อมั่นว่าคะแนนที่ฟื้นตัวขึ้นมาบ้างในดัชนีครั้งนี้ไม่ได้บอกเล่าถึงความก้าวหน้าที่สำคัญในเสรีภาพสื่อฮ่องกงช่วงปีที่ผ่านมา แต่เป็นการสะท้อนความยืดหยุ่นและการปรับตัวของนักข่าวฮ่องกงต่อสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่า ดังที่ระบุในแถลงการณ์ของพวกเขา เซลิน่าเชงประธานของ HKJ ได้กล่าวในการแถลงข่าวก่อนเปิดตัวรายงานว่า ภาคสื่อฮ่องกงแสดงให้เห็นความยืดหยุ่นสูงสุดภายใต้ความกดดันที่รุนแรงนักข่าวต้องทำความเข้าใจขอบเขตของกฎหมายอย่างลึกซึ้ง รวมถึงวิธีการนำเสนอข้อมูล หรืออ้างคำพูดต่างๆ ที่อาจถูกตีความว่าเสี่ยงภัยเพื่อให้งานสื่อยังดำเนินต่อไปได้ และนี่ก็คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้น แต่ก็อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง ในช่วงสำรวจล่าสุดมีเหตุการณ์ที่กระทบเสรีภาพสื่อเช่นการที่นักข่าวต่างชาติหลายคนถูกปฏิเสธวีซ่าเข้าฮ่องกงจนกลายเป็นเรื่องปกติตัวอย่างล่าสุด คือกรณีของรีเบคกาชุงวิลคิน ซึ่งถูกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองปฏิเสธวีซ่าโดยไม่ให้เหตุผลใดๆเลยซึ่งอาจทำให้หลายคนสงสัยว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติทางการเมืองหรือไม่ ปัญหาที่น่ากังวลที่สุดและได้คะแนนต่ำสุดในปีนี้คือการเซ็นเซอร์ตัวเองของสื่อฮ่องกงซึ่งมีคะแนนเพียง 1.8 จาก 7 คะแนนเต็มหากเปรียบเทียบกับปี 2556 จะเห็นว่ายังน้อยกว่าคะแนนในตอนนั้นที่ 3.1 จาก 7 คะแนนแม้จะไม่สูงนัก แต่การเซ็นเซอร์ตัวเองนี้หมายถึงอะไร ลองคิดถึงนักข่าวที่ตัดสินใจไม่นำเสนอข้อมูลบางอย่างด้วยตัวเองเพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงชาติมันเป็นการปกป้องตัวเองในสภาพที่กฎหมายเข้มงวดหรือเป็นการยอมจำนนต่อระบบและที่น่าสนใจคือ HKJ บอกว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่มันเป็นจุดที่คะแนนต่ำสุดมาตั้งแต่เริ่มทำดัชนีในปี 2556 แต่การใช้กฎหมายความมั่นคงในปี 2563 ทำให้สื่อหลายแห่งถูกกล่าวหาว่าเป็นภัยคุกคามและนำไปสู่การปิดตัวลงเช่น Apple Daily Stand News และ Citizen News ทำให้มีนักข่าวกว่า 1,000 คนตกงานและอีกหลายคนย้ายไปทำงานในประเทศอื่นสื่อรัฐอย่าง RTHK ก็ถูกปรับเปลี่ยนโครงสร้างแก้ไขหลักบรรณาธิการลบข้อมูลเก่าและยกเลิกโปรแกรมข่าวและสาระเสียดสีอย่างกระทันหันสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศหรือ CC เคยรายงานในเดือนเมษายนว่า65%ของสมาชิกนักข่าวสารภาพว่าพวกเขามีการเซ็นเซอร์ตัวเองอย่างน้อยหนึ่งครั้งในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาซึ่งชี้ให้เห็นถึงสภาพที่นักข่าวต้องเดินสายระวังในทุกข้อความที่เผยแพร่รายงานประจำปีของ HKJ จะประเมินและให้คะแนน 10 ด้านที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพสื่อรวมถึงการเซ็นเซอร์ตัวเองด้านอื่นๆได้แก่ความกังวลในการวิจารณ์รัฐบาลจีนหรือฮ่องกงเจ้าของสื่อหรือฝ่ายบริหารใช้อำนาจกดดันนักข่าวมากน้อยสื่อทำหน้าที่เฝ้าสังเกตการณ์และส่งเสียงเพื่อความยุติธรรมในสังคมได้หรือไม่ความหลากหลายของสื่อและการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมีแค่ด้านเดียวที่คะแนนดีขึ้นเมื่อเทียบกับ 12 ปีที่แล้วนั่นคือการวิพากษ์วิจารณ์บริษัทใหญ่ๆซึ่งเพิ่มจาก 3.8 เป็น 5.4 แต่ด้านอื่นๆลดลงหมดเช่นความหลากหลายของสื่อความสามารถวิจารณ์รัฐบาลฮ่องกงและด้านที่ลดลงจนเกือบเท่าการเซ็นเซอร์ตัวเองคือการวิจารณ์รัฐบาลจีนที่เหลือแค่ 1.9 คะแนนด้านหนึ่งที่เคยได้คะแนนสูงสุดในปี 2556 คือสื่อทำหน้าที่เฝ้าสังเกตการสังคมที่ 6.6 คะแนนก็ลดลงเหลือ 4.4 ในปีนี้ปัจจัยหลักที่ทำให้เสรีภาพสื่อฮ่องกงติดขีดรั้งท้ายคงหนีไม่พ้นกฎหมายที่เข้มงวดและการคุกคามนักข่าวในเดือนกันยายน 2567 HKJ เคยระบุถึงกรณีที่มีนักข่าวอย่างน้อย 13 คนถูกคุกคามทั้งออนไลน์และออฟไลน์ซึ่งดูเหมือนเป็นการโจมตีที่ถูกวางแผนอย่างเป็นระบบและเกณฑ์คนจำนวนมากและนี่แหละคือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่างบางคนอาจมองว่าการเซ็นเซอร์ตัวเองเป็นกลยุทธ์การอยู่รอดที่ฉลาดในยุคกฎหมายเข้มงวดแต่คนอื่นอาจเห็นว่าเป็นการทรยศต่อบทบาทของสื่อในการเปิดเผยความจริงคุณคิดอย่างไรเสรีภาพสื่อในฮ่องกงกำลังฟื้นตัวจริงๆหรือเป็นแค่ภาพลวงตาและการปรับตัวของนักข่าวจะนำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นหรือไม่ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย อยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้ เรียบเรียงจาก Hong Kong Press Freedom Rebound Slightly from History Reflecting Resilience Journalists Union Say HKFP 17102025 https://hongkong.com/2025/10/17/hong-kong-press-freedom-rebound-slightly-from-history-law-reflecting-resilience-journalist-union-say/ Hong Kong Journalists Say Media Stepping Up NHK 19102025 https://www.3.nhk.or.jp/encode/n/news/20251017_08/